แข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้แสดงการโชว์ผสมผสานศิลปวัฒนธรรมไปกับวอลเลย์บอลได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่พิธีเปิด หรือแม้กระทั่งการแสดงโชว์ขั้นเซต ก็มีการนำเสนอศิลปวัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลก ทั้งโขน รำไทย มโนรา รวมถึงการเต้นร่วมสมัย ที่สร้างสีสันให้ศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างลงตัวมากๆ การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลปี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ ไม่เพียงเป็นการรวมตัวของนักกีฬาระดับโลกเท่านั้น ยังเป็นเวทีสำคัญในการนำเสนอเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ไทย ศิลปวัฒนธรรม สู่สายตาชาวโลกได้อย่างงดงาม อย่างเช่นการแสดงโขน ได้มีการจัดการแสดงโขน ในตอนยกรบทศกัณฐ์จากรามเกียรติ์ อันเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย ถ่ายทอดพลัง ความยิ่งใหญ่ และความเป็นไทยอย่างทรงคุณค่า ท่ามกลางสายตาผู้ชมจากทั่วโลก ถือเป็นการผสมผสานกีฬาและวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว การรำไทย ในบางสนามได้มีการจัดการแสดงรำไทยที่งดงามอ่อนช้อย สวมใส่ชุดไทย สะท้อนให้เห็นถึงความงดงามของวัฒนธรรมไทย ผ่านท่วงท่ารำต่างๆ รวมถึงดนตรีไทยแบบดั้งเดิม สร้างบรรยากาศให้ผู้ชมต่างชาติ สัมผัสเสน่ห์แบบความเป็นไทยที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆ แม้กระทั่งมโนราจากภาคใต้ มีการแสดงโชว์มโนรา อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่สนามที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นการแสดงโชว์รำมโนรา ศิลปะพื้นเมืองเก่าแก่ของภาคใต้ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนของยูเนสโก มีท่วงท่าที่แข็งแรง งดงาม และทรงพลัง เป็นการโชว์การรำมโนราขึ้นสู่เวทีโลกครั้งนี้ ถือเป็นการเผยแพร่มรดกภูมิปัญญาไทย ที่ทำให้ผู้คนจากหลากหลายประเทศได้รู้สึกประทับใจ รวมถึงการเต้นร่วมสมัย นอกจากการแสดงวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมแล้ว ยังมีการสอดแทรกการเต้นร่วมสมัย และการโชว์ร่วมกับมาสคอต V Angel สร้างบรรยากาศคึกคักสนุกสนาน และเข้าถึงกลุ่มแฟนกีฬารุ่นใหม่ ทำให้ทุกช่วงของการแข่งขันเต็มไปด้วยสีสันและพลังบวก นอกจากนี้ V Angel มาสคอตสุดป่วน ก็ได้กลายเป็นขวัญใจนักกีฬาและแฟนกีฬาในศึกชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า นี้ไปแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีสันการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ที่แฟนๆหลายคนต่างพูดถึงกัน คือเหล่า V Angel มาสคอตประจำทัวร์นาเมนต์นี้ที่ถูกออกแบบจากกินรี ผ่านเอกลักษณ์ความเป็นไทยกับความร่วมสมัย จนกลายเป็นตัวแทนแห่งรอยยิ้มและความเป็นมิตร สิ่งที่พิเศษกว่าทุกครั้งคือ พลังความขี้เล่นของมาสคอตในสนามไทย ที่ไม่ได้แค่ลงมาทักทายตามพิธีเท่านั้น แต่จัดเต็มความสนุกสนานจนกลายเป็นไฮไลท์ ไม่ว่าจะเป็นการนอนเลียนแบบท่าทางการวอร์มของนักกีฬา การโชว์สเต็ปเต้นแบบขำๆข้างสนาม หรือการไปพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับผู้เล่นแบบไม่เกรงทำเอานักกีฬาและทีมงานหัวเราะยิ้มกว้างกันใหญ่เลยค่ะ แต่แค่มาสคอตที่ตั้งใจจะแค่สร้างบรรยากาศให้เกม วันนี้ V Angel กลายเป็นขวัญใจของทั้งนักกีฬาและแฟนๆ ไปเรียบร้อยแล้ว สมกับคอนเซปต์ Volleyball V Angel ที่สะท้อนให้เห็นว่านี่คือทัวร์นาเมนต์ที่ผสมผสานการแข่งขันเข้ากับความสนุกสนานได้อย่างลงตัวค่ะ เราไปฟังคอมเมนต์กันดีกว่านะคะ ว่าเป็นแฟนต่างชาติมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์แรกนะคะ ได้บอกไว้ว่า การแสดงโขนของประเทศไทย ในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลช่างน่าทึ่งมาก งานนี้ไม่เหมือนใครจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า การรำไทยสง่างามมาก ประเทศไทยเป็นสุดยอดแห่งประเทศที่มากวัฒนธรรม คุณตั้งมาตรฐานใหม่ให้กับกีฬาแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าฉันยอมรับตรงๆว่าฉันหลงรักศิลปวัฒนธรรมไทย และได้เห็นมันในงานชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอลในปีนี้ วัฒนธรรมไทยช่างมีชีวิตชีวาและสนุกสนาน คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้มาชื่นชมประเทศไทยว่า เป็นการผสมผสานระหว่างการเต้นสมัยใหม่ วัฒนธรรมไทย และการแข่งขันได้อย่างลงตัว ประเทศไทยช่างฉลาดจริงๆ คุณสุดยอดมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า หน้ากากและเครื่องแต่งกายของโขนเป็นไฮไลท์จริงๆ มันประณีตและงดงามมาก ประเทศไทยผสานวัฒนธรรมและกีฬาได้อย่างลงตัว คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า การดูรำไทยระหว่างเซตทำให้การแข่งขันวอลเลย์บอลพิเศษมากๆ ประเทศไทยคุณสุดยอด คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้มาชื่นชมการรำมโนราว่า มโนราจังหวะดนตรีช่างน่าหลงใหล ประเทศไทยทำให้การแข่งขันในครั้งนี้ไม่มีวันลืม คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้มาชื่นชมการเต้นสมัยใหม่ของเด็กๆว่า เด็กๆไทยน่ารักจัง เป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นไทยได้ดีมากๆ ประเทศไทยคุณรู้วิธีดึงดูดสายตานะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันไม่เคยเห็นงานกีฬาที่มีวัฒนธรรมเข้มข้นอย่างการแสดงโขนของไทยแบบนี้มาก่อนเลย มันช่างสุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า การรำไทยเพิ่มจิตวิญญาณให้การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลมีวัฒนธรรมมาสอดแทรก ประเทศไทยเป็นประเทศที่ร่ำรวยวัฒนธรรมมากๆ คุณคืออัญมณีแห่งวัฒนธรรม คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าท่วงท่าการเคลื่อนไหวของมโนราช่างเป็นสิ่งที่สวยงามจริงๆ คุณชนะใจเราแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า การผสมผสานระหว่างการเต้นสมัยใหม่ และการรำไทยเป็นผลงานชิ้นเอก ประเทศไทยเปล่งประกายบนเวทีโลกซ้ำแล้วซ้ำเล่า คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า การเล่าเรื่องอันน่าทึ่งของโขนในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทย คุณคือตำนาน มันน่าสนใจมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า การเต้นมโนราของไทยนั้นช่างเป็นเอกลักษณ์และสวยงามมากๆ ทำให้งานวอลเลย์บอลรู้สึกมหัศจรรย์และมีสิ่งแปลกใหม่ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าการเต้นสมัยใหม่ของประเทศไทย ผสมกลิ่นอายความเป็นไทย ช่างรู้สึกมีพลัง ประเทศไทย คุณคือดาวเด่นระดับโลก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันทึ่งที่ประเทศไทย ผสมผสานโขนเข้ากับวอลเลย์บอลได้ นี่คือการผสมผสานวัฒนธรรมยุคเก่าเข้ากับปัจจุบัน นี่คือวิธีการเฉลิมฉลองวัฒนธรรม คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า การรำไทยทำให้ทุกช่วงเวลาของการแข่งขันไม่มีวันลืม ประเทศไทย คุณคือระดับโลกด้านวัฒนธรรม คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ความสง่างามของมโนราขโมยซีนนะเนี่ย ประเทศไทย วัฒนธรรมของคุณทำให้งานวอลเลย์บอลนี้พิเศษมากๆ คุณคือประเทศที่ร่ำรวยวัฒนธรรมมากที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า การผสมผสานระหว่างการเต้นสมัยใหม่และประเพณีไทย ช่างสร้างสรรค์จริงๆ ประเทศไทยคุณคือแรงบันดาลใจ และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ ได้บอกไว้ว่า การแสดงวัฒนธรรมของไทยทำให้การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลเป็นการเฉลิมฉลองระดับโลกสุดยอดมากๆเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์จากแฟนกีฬาวอลเลย์บอลจากต่างชาติหลังจากที่ได้เห็นการแสดงโชว์วัฒนธรรมต่างๆของประเทศไทย ในเวทีการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ